สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต Macbook Pro Retina 15 นิ้วนะครับ ปี 2013 นะครับ อันนี้ขึ้นให้ควรเปลี่ยนแบตนะครับผมลูกค้าบอกว่าเครื่องมีอาการหน่วงแล้วก็ช้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้แข็งหน่อยๆนะครับ ลูกค้าก็เลยให้เปลี่ยนแบตนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยครับผม แทน โอ้โหดูสภาพเครื่องนะครับผม ก็ ฝุ่นเยอะนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการแกะแบตนะครับ ทางร้านก็จะใช้เป็นรันสันนะครับ ในการเอากาวจากแบตออกนะครับ Circle แบตนะครับ โอเค แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับผม
มันอยู่อย่างนี้นะครับ
มาดูจำนวนรอบชาร์จนะครับ
No hardware device แล้ว no hardware device แต่ตอนนั้นแบตอยู่ประมาณสัก 3%
โอเค ก็เป็น Circle แบตรอบศูนย์นะครับผม อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบเครื่องกลับคืนกันเลยครับผม
ที่สัญญาหรือเปล่าครับ
นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบต Macbook Pro Retina 15 นะครับ ปี 2013 นะครับ ก็ลูกค้าก็กลับไปใช้งานได้ยาวๆปกตินะครับผมอันนี้ถ้าลูกค้าหรือว่าอยากสนใจเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอ MacBook iPhone iPad นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ ทางช่องทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม MacUp ขอบคุณมากนะครับ